ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ พระราชดำรัสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการสาธารณสุขไทย
ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสม
ร้อยรักรวมใจ สานสายใยมุทิตา
ราชการ และได้
มุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสาธารณสุข อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี
แห่งไทย
นายไพรัช จันทพันธ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ
และปวง
สาธารณสุข อำเภอตระการพืชผล การศึกษา ประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านหนองไข่นก ตำบลหนองไข่นก อำเภอม่วงสามสิบ ประถมศึกษาตอนปลายโรงเรียนม่วงสามสิบอำนวยปัญญา มัธยมศึกษาโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา ประกาศนียบัตรเจ้าหน้าที่สาธารณสุข พนักงานอนามัย วิทยาลัยการสาธารณสุข ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น ปริญญาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต บริหารสาธารณสุข มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ มหาบัณฑิต การจัดการระบบสุขภาพ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รับราชการครั้งแรก เจ้าพนักงานควบคุมโรคสอง สถานีอนามัยลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่ ตุลาคม สองห้าสามเจ็ด ผู้ช่วยสาธารณสุข อำเภอเขมราฐ ตุลาคม สองห้าสี่สาม ผู้ช่วยสาธารณสุข อำเภอกุดข้าวปุ้น ตุลาคม สองห้าสี่หก ผู้ช่วยสาธารณสุข อำเภอเมือง ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด สาธารณสุข อำเภอนาตาล ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง สาธารณสุข อำเภอน้ำขุ่น ตุลาคม สองห้าห้าสอง สาธารณสุข อำเภอโพไซ มีนาคม สองห้าห้าสี่ สาธารณสุข อำเภอนาตาล ธันวาคม สองห้าหกสอง สาธารณสุข อำเภอเขมราฐ ตุลาคม สองห้าหกห้า สาธารณสุข อำเภอตระการพืชผลถึงปัจจุบัน
นางสอนสวรรค์ชื่นใจพยาบาลวิชาชีพชำนาญการหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จบประกาศนียบัตรพยาบาลและผดุงครรภ์ระดับต้นจากวิทยาลัยพระบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตเอกสุขศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จบหลักสูตรเฉพาะทางเวชปฏิบัติทั่วไปสาขาโรคเบื้องต้นจากวิทยาลัยพระบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ประวัติการทำงานเริ่มทำงานครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สถานีอนามัยบ้านถ้ำแค่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์อนามัย วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ย้ายมาปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยบ้านกุศกร ตำบลกุศกร อำเภอตระการพืชผล วันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านกุศกร ตำบลกุศกร อำเภอตระการพืชผล วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ย้ายมาปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลจนถึงปัจจุบัน นางนันทาศิริกัญญานันท์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตากแดด ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประกาศนียบัตรการพยาบาลและผดุงครรภ์ระดับต้นจากวิทยาลัยพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปริญญาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ระดับปริญญาโทสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคระดับสอง โรงพยาบาลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงพยาบาลตระการพืชผล อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตากแดดถึงปัจจุบัน
นางวิไลอ่อนตาม นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใหม่เจริญ รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพระดับหนึ่ง ที่สถานีอนามัยบ้านขุมคำ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน ระดับ สาม ที่สถานีอนามัยบ้านหนองเต่า ตำบลหนองเต่า อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ห้า เมษายน สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่ง เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน ระดับ สี่ ที่สถานีอนามัยบ้านใหม่เจริญ ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งหัวหน้าสถานีอนามัย เจ้าหน้าที่บริหารงานสาธารณสุขระดับ หก ที่สถานีอนามัยบ้านใหม่เจริญ ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่ง หัวหน้าสถานีอนามัย เจ้าหน้าที่บริหารงานสาธารณสุขระดับ เจ็ด ที่สถานีอนามัยบ้านใหม่เจริญ ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใหม่เจริญ ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน
นางบุษยรัตน์อมรสิน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตระการ รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค สอง โรงพยาบาลตระการพืชผล อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ สถานีอนามัยบ้านเกษม ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ สถานีอนามัยบ้านขามเปี้ย ตำบลขามเปี้ย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าบ่อแบง ตำบลขามเปี้ย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำสมิง ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตระการ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน นางจันทีตาติวงศ์ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาพิน อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี การศึกษาอนุปริญญา ปวส เริ่มทำงานครั้งแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ปัจจุบันพนักงานกระทรวงสาธารณสุข พนักงานบริการ อายุงาน สิบเก้า ปี สิบเอ็ด เดือน ความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับเกียรติบัตรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขดีเด่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันสาธารณสุขแห่งชาติวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบหก นางนลิตา พรหมศรีใหม่ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะพือ อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี การศึกษาระดับอนุปริญญา ปกศสูง เริ่มทำงานครั้งแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว ปัจจุบันพนักงานกระทรวงสาธารณสุข พนักงานบริการ อายุงาน ยี่สิบ ปี หนึ่ง เดือน ความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับเกียรติบัตรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขดีเด่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันสาธารณสุขแห่งชาติ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นายประภาสดีไว พนักงานกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป้า อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มทำงานตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งพนักงานบริการจนถึงปัจจุบัน รวมอายุงาน สามสิบเอ็ด ปี ความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้รับเกียรติบัตรเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันสาธารณสุขแห่งชาติวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เกษียณคือสุขสันต์ คือถึงวันอันสดใส ได้พักผ่อนทั้งกายใจ ได้ผ่อนคลายความกังวล แต่กว่าจะถึงวันนี้ สิ่งต้องมีคืออดทน ขยันหมั่นฝึกฝน ตั้งแต่ต้นจนถึงปลาย ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ปฏิบัติดีคือจุดหมาย แข็งแกร่งทั้งใจกาย ทุ่มเทให้กับการงาน ฝ่าฟันอุปสรรค แสนหน่วงหนักอย่างอาจหาญ เก่งกาจในการงาน บริหารได้แยบยล รักษาเกียรติยศ ก้องปรากฏทุกแห่งหน ขอบุญมาช่วยดล พี่สู่หนทางจำเริญ ด้วยรักและผูกพัน